ต้นเชอรี่ค่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะ ต้นเชอรี่
<laughs> ต้นเชอรี่ค่ะ ไปเอามาจากไหนแล้วต้นเชอรี่อะค่ะ นี่นะคะ เราย้ายเรียบร้อยแล้ว มาอยู่ตรงนี้ <laughs> เราย้ายจากสวนหลังบ้านเดี๋ยวเราจะให้เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นเชอรี่เรามีกี่ต้นนะลูกเนาะเดี๋ยวไปนับให้เขาดูเนาะ อ่า เราจะโชว์ต้นเชอรี่ อันนี้ย้ายมานะคะ ตรงนี้คือต้นเชอรี่ที่อยู่ทางท้ายสวนเนาะ ท้ายสวนบ้านเรา เราเอาจากต้นนี้แหละค่ะ ย้ายไปปลูกข้างหน้าสวน เอ้ย <laughs> หลังบ้านค่ะ ใช่ไหมคะ
ได้
แล้วเรามีต้น เพราะว่าที่เราขุดตรงนี้ เพราะว่าเนี่ยมันเบียดสองต้นนี้เนาะมี่เนาะ อันนี้ต้นอะไรคะเนี่ย อันนี้ก็ต้นเชอรี่นะคะ ปีที่แล้วต้นนิดเดียว ตอนนี้โตแล้ว มันเบียด เพราะอันนี้มีก็ตรงนี้มีสองต้นแล้วเนี่ย มีต้นนั้นกับต้นนี้ใช่ไหมลูก
วี
เราก็เลยขุดเอาต้นต้นนี้
เย
ออกไปไว้หลังบ้าน
้
อันนี้ต้นเชอรี่เริ่มจะออกดอกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มีกี่ต้นลูก พาชมต้นเชอรี่หน่อย นี่หนึ่งนะนะคะ
สองสาม
สองนะคะ
สาม
แล้วก็ตรงนี้อีก สาม อันนี้ก็ อุ๊ย อันนี้ก็ต้นใหญ่เลยนะ สาม แล้วนี่ก็สี่ต้นเล็ก แล้วก็มันมาขึ้นเบียดตรงนี้อีกต้นหนึ่งค่ะ ห้าต้นเนี่ย อยู่หลังสวนมีต้นเชอรี่ห้าต้นเลย ต้นนี้รู้สึกจะโตกว่าใครพวกเลย ต้นใหญ่มาก ออกเริ่มออกดอกแล้วค่ะ ต้นเชอรี่สองต้นใช่ไหมคะ <laughs> โอเค อ่า เสร็จละ
เสร็จแล้ว
บอกลาท่านผู้ชม
bye bye
บ๊ายบายเลย
bye bye อย่าลืมกดติดตามให้เอมี่นะคะ ขอบคุณค่ะ